Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
เอาละครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมบ้านของ WALTZ DISNEY กันนะครับ โหดเกิน โอ้โดนยิงหัวแอะเข้าก่อน อืม
ได้ได้
โอ้โหรวยจังเลย
โอ้
ได้ได้เอ
รวยรวย
ดับเบิลยู แล้ว
แคนเรารวยครับดูครับ
ระวังนะป๊อปไอ้ตรงต้นไม้ไอ้ตรงไอ้ตรง
เอาธงมาตั้งเล่นกันหมดเลย โอ้ขึ้นก็ยากเนี่ยโอ้
นี้เบอร์ไม่ใช่เบอร์กิฟต์ แม่ไปกดโทรสองครั้งนะ
เอ่อ
เขาเมมเบอร์กิฟว่าอะไรนะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นแปด เสียชีวิต
โอ้โหเราจะอ๋อนึกว่าปิดนึกว่าปิดทางเข้าหมดเลย
นี่นะครับบ้านของเราครับ WALTZ DISNEY สัมภาษณ์คุณเอฟวีศูนย์นะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ของกูด้วยบ้านกูด้วยบ้านกู
นี่นะครับคนทำครับผู้จัดทำครับเป็นไทยครับจำไว้ครับจุ๊บจุ๊บโหดมากเลยครับ ต้องใส่เฮฟวี่มาเล่นหน่อยนะไม่กลัวตกอ่ะ
ไม่กลัวเว้ย
เออ
อยากได้ขึ้นมาเอา
เอออยากได้ขึ้นมาเอานะเขาประกาศสักดาในบ้านเราครับเออ ยิงโชว์สักคนสองคน
ถึงแล้วว่าเอ้ยมีคนขึ้นไป
กลางครับ
เออเฮียมีคนขึ้นไปพี่
เออขอโทษยามไม่อยู่ยามมาเที่ยว
หาคนยิงสักคน
โอเคก่อนทึ่งขืนก่อนก่อนจะทึ่งขืนไอ้ก่อนจะ
คนอยู่ไหนหมดวะขอยิงสักคนสองคน
หลุด
เฮ้ย
พี่ท็อปแล้วพี่ท็อปเอาเอาแม็กวีเลยไปยัง
ไม่มีใครหลุดเป็นเพื่อนเลยเหรอ
เอามาแล้วแม็กหนึ่ง มีอยู่แม็กเดียวเนี่ยหนึ่งนัดด้วยสุดยอด หายไปไหนหมดวะ
ตรงนี้แม่งมุมดีเนี่ย นี่อยากได้เฮฟวี่ขึ้นมาเอา
เอออยากได้เฮฟวี่ขึ้นมาเอานะครับ
อยากได้ครับ
เออ
เจอกันครับ WALTZ DISNEY แคนนะครับ
ขึ้นมายิง อยากได้ต้องขึ้นมายิง
ไปแล้วครับสวัสดีครับ